สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอล อาซากิ ฟิล์มกันรอยคุณภาพที่ 4 แนะนำ ลอรีเอะ Soft and Safe แบบกลางคืน ฮอตต้าพลัสขิงผสมใยอาหาร 4,000 มิลลิกรัม ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ มอบแบรนด์รังนกแท้ที่ได้รับการยอมรับในระดับ World Class Selection
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย ที่ทางก็เอามาเลี้ยง
ใช้ได้เลย พี่ว่าเราไปออกแนวนี้ดีกว่าโกนหัว ชอบออกแนวร็อกว่าอย่างนั้น
แนวร็อก
แต่คาราบาวก็ชอบนี่คาราบาว
ครับ
กัญชา
มา
โอ้โห
เอาละเว้ยว้าว พี่น้องครับ ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาว ตามท้องฟ้ายังดูสดใส ได้แค่นี้แหละ
ทำไมพี่แอดร้องสั้นจังเลย
เหมือนจะไปต่อ
ช่วงนี้พี่แอดไม่ไหวพี่แอดหมดลมมาก เฮ้ยนี่ถามเต้เขาบอกว่ากั้งนี่กลัวผีมาก
กลัวครับกั้งเป็นคนกลัว
เรารู้ได้ไงว่าเขากลัวผี
น้องเล่าให้ฟังครับว่าถ้าเกิดว่ากั้งถ้าเกิดว่าพี่แกล้งกั้งอย่างเงี้ยกั้งนอนหลับอยู่ที่โผล่หน้าไปอย่างเงี้ย แล้วกั้งลืมตามากั้งจะทำอะไรพี่ผมก็ถีบพี่เลย
ยังดีนะเต้ถามก่อนนะ ถ้าแบบไม่ถามทำเลยนะเปี้ยง อะไรนี่เต้
ครับ
กั้งเขาบอกเต้เป็นคนขี้น้อยใจอ่ะ
โอ้มากๆครับ
เขาขี้น้อยใจยังไงขี้น้อยใจ
ขี้ทั้งขี้น้อยใจขี้งอนต่างๆ
เนี่ยงอนด้วยเหรอเฮ้ยหน้าตาไม่ขี้งอนเลยเราอ่ะ
ใช่
ชาวล็อกไม่น่า
ชาวล็อก
ใช่
ชาวล็อกเราได้ชาวล็อกว่าเฮ้ย โอ้ยไม่มีใครยกมือเราเลยอ่ะ งอนกั้งวันหลังเต้ไม่ขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว แล้ววันนี้เต้ชูมือไม่มีใครชูมือกับเต้เลย
แอบมีเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกันนะ
จริงป่ะ
มีแบบขี้น้อยใจอะไรอย่างงี้มากกว่าตอนนั้นคือเราอยู่ในบ้านกันครับตอน4คนสุดท้ายครับผมแล้วเรามีไปถ่าย MV เราก็จะเจอคนข้างนอกด้วยคือเพื่อนที่ตกรอบไปอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไปเจอข้างนอกนะครับทั้งที่ทุกครั้งเขาจะไม่ให้เราติดต่อเลยแต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอ
เดี๋ยวนี่ไม่เคยเล่าเลยนะ
ไม่เคยเล่าเรื่องนี้เขาขอเรื่องใหม่ก็ต้องให้เรื่องใหม่ครับ
แสดงว่าเรื่องนี้อายเนี่ย
ไม่อยากให้เล่า
ก็ว่าเขายังไม่รู้ว่าคืออะไร เรื่องอะไร ไม่เตรียมก่อนด้วย แล้วคือตอนนั้นมีกั้งกับน้องมุกอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนนั้น
เป็นแฟนกัน
ไม่ใช่ มีกำลังจะบอกว่ามีกั้ง มีกั้งมีน้องมุกแล้วก็มีซีดีครับผมแล้วตอนนั้นพี่อาเมนครับก็คือเราไม่เจอพี่เขานานแล้ววันนั้นพี่เขาเดินเข้ามาแล้วเหมือนเราสามคนก็เลยแบบวิ่งเข้าไปเอ้ยพี่อาเมนเป็นไงบ้างถามนู่นถามนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เต้ที่พี่อยู่คนเดียวอ่ะไม่มีใครพูดกับพี่เลยนู่นนี่นั่น
ไม่น่าพูดคำนี้
แบบว่าเอ้า
ทำไมน้อยใจอ่ะถามจริงน้อยใจอ่ะ
ก็คือเรานั่งอยู่คนเดียวไงแล้วแบบ ตอนแรกก็นั่งกันอยู่4คนแล้ว
ครับ
พออาเมนมาปุ๊บไปหมดเลย
ไปหมดเลยทิ้งเต้อยู่คนเดียว
ประมาณนี้
ที่น้อยใจ
น้อยใจครับ
โอ้
อันนี้เล่าเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เย็นไปหมดแล้ว
ชุบใช่ไหม
ยืนหนาวมาตั้งนาน
เดี๋ยวตอนนี้เขามีผลงานอยู่แต่ละคนนี่เมื่อกี้เพลงจับเนาะของกั้งนะและของเต้เพลงอะไรฮะ
ครับด้วยมือของเธอครับ
ด้วยมือของเธอยังไงฮะวิธีการจะฟังดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดครับ
ที่ไหน
ดอกจัน1 2 3 5 0 0 9
ครับผม
ดอกจัน1 2 3 5
0 0 9
5 0 0 9อ๋อ
ได้2เพลงเลยเหรอ
ได้2เพลง
ได้2เพลง
มีของกั้งของพี่เต้เลยครับ
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยแล้ววันนี้เดี๋ยวใครเข้าไปอ่ะเต้เข้าไปเฮ้ยกั้งเดี๋ยวเราไป ดูหมอดวง
ดู หมอแม่นมากหมอ
จะดูดวงว่าเดอะสตาร์10ถ้าเราไปประกวดเราจะชนะไหม
เดี๋ยวจะดูให้
ถ้าเราลงเดอะสตาร์11เราจะได้อีกไหม
เขาคงไม่แข่งเขาไม่ให้แข่งแล้วแข่งแล้วครับ
เอาเดี๋ยวไปทำครัวทำครัว
ไปได้ครับ
เต้ไปทำครัวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวทำกับข้าว
เลยทำกับข้าว
เดี๋ยวมากินด้วยนะ
เจอกันไป
ไป
สดชื่นมากอ่ะ
ทำอะไรกุ้ง
กินน้ำสิคะแม่
อะไรอ่ะมั่งดินิดเดียวนะไม่ต้องเยอะ
อุ้ยเยอะก็ไม่มีวันหมดค่ะแม่
กำลังร้อนๆอยู่
ดีเลยค่ะแม่นี่ แม่ไม่ต้องกลัวว่าจะแย่งกุ้งนะคะเพราะว่ามันขวดใหญ่ยักษ์ขนาดนี้คุ้มอยู่แล้วค่ะแม่ไม่หมดง่ายๆกินกันได้ทั้งบ้าน
อร่อยชื่นใจดี
พาลูกชายมาให้คุณย่าได้เจอ
สวัสดีลูก
ชายลูกชายลูกชาย
ลูกชายอันนี้รุ่นหลานแล้วอย่าไปเรียกเขาลูก
น้องเต้เดอะสตาร์
รู้จักใครไม่รู้จักน้องเขาบ้างพี่ๆนี่มีแต่แม่ไม่รู้จัก
ดู เสียหลายบาทอยู่
แม่ดูจริง
เดี๋ยวเสียหลายบาทโหวตเป็นเหรอ
ตายแล้ว
โหวตเป็นเหรอ
ใช้คนอื่น
แม่เชียร์คนไหนครับเต้นี่ป่ะ
ใช่
ว่าแต่ว่าแม่ทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้แม่จะแกงคั่วเห็ดเผาะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
เอางี้พี่บีไม่อยู่แล้วอยู่กัน3 คนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอข้างนอกนะ
คุณพ่อไปไหนครับคุณพ่อ
ไม่เอาครับคุณลูก สวัสดีครับ
ผัดน้ำพริกแกงคั่วคนไปลูกคนไปหลังจากน้ำพริกแกงคั่วแล้ว
ครับ
ย่าก็ใส่ปลาย่างโขลกลงไปด้วยทำให้น้ำแกงข้นนะครับ
โขลกไปหรือยังคะนี้
โขลกแล้วเรียบร้อย
โขลกแล้วผัดแล้วนิดหน่อย
ผัดแล้วนิดหน่อย
อ๋ออันนี้คือผสมปลาย่างแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ลูก
ย่าเขารีบครับ
แล้วเวลาย่าแกงย่าจะแกงกับหัวกะทิ มันก็จะอร่อย
นี่เราก็ตักแต่หัวเลย
ไม่เห็นมีผมเลยครับ
ไม่เห็นมีผมเลยเป็นไงคะแม่
ย่าใช้โกนขนออก ทันนะ70 กว่าแล้วไม่ทันเด็กรุ่นนี้ก็แย่แล้วไม่งั้นจะเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอลูก
เขาบอกว่าคนแก่อาบน้ำร้อนมาก่อน
ใช่
เดือดนะครับเนี่ยอาบไหม
ยัง ไอ้นั่นเขาเรียกลวก
พอแล้วมั้งครับ
ผัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวย่าหลีไฟ
อย่าเถียงครับอย่าเถียง
โอเค
ครับเถียงไม่ได้ห้ามเถียงทำงานกับคนแก่อย่าเถียงเดี๋ยวอะไรอะไรมันร่อนลูกเอ้ย
อันนั้นอะไรคะ
เกลือค่ะ
เกลือค่ะ
ประมาณ1ช้อนชา
อ๋อ1ช้อนชา
ก็คือนี้ไม่มีช้อนครับต้องใช้อุ้ง
ใช่ใช้อุ้งเอาอุ้งเหี่ยว
โบราณก็ไม่ไปวิ่งหาช้อนชาอยู่หรอก
ใช้กะเอา
ก็ขยอ
น้ำปลา
หน่อยนะลูกนะ
ครับ
สักกี่เหยาะดี
โอ้โหไม่เหยาะแล้วแหละบีบ ที่บีบ
3-4 บีบ
แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บอันนี้คือเราปรุงรสไงลูก
ครับ
เปรี้ยวเค็มหวาน
เปรี้ยวเค็มหวาน
จะหวานไปไหมเอ่ย
นั่นน่ะสิคะ
ไม่ทันแล้วแหละครับลงมาแล้วครับ
ทำหนุ่มๆก็ต้องหวานหน่อยย่าจะใส่พร้อมกันไปเลยนะ
อันนี้คืออะไรครับ
น้ำส้มมะขาม
รู้จักไหมครับ
น้ำมะขามเปียก
ถูกต้อง
น้ำมะขามเปียก
น้ำส้มมะขามก็ได้เหมือนกัน
ครับ
ใส่ไป2ช้อนนี้เลยเหรอคะ
2กระบวยเขาเรียก2กระบวย
2กระบวยครับ
เปรี้ยว
พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับเต้
น่าอายต้องให้หลานบอก
ดูสะใจลูกพูดผิด
รักลูกมาก
อ้าวชิมกุ้ง
ครับ
ชิมซิชิมคนถ้วยเอ้ยละลายหมดยังครับเต้น้ำตาลปี๊บ
ไม่น่าจะหมดนะครับ
หมดแล้ว
จะดีไหมครับ
หมดแล้ว
เค็มอ่ะ
ผมต้องหลบไหมเนี่ย
ไม่ออกครับ
วิ่งมาโค้งไปเลย
ไม่ตัวเดียว
จะเติมน้ำตาลอีกหน่อยไหมลูก
เติมค่ะ
อ๋อเติมกะทิ
เติมกะทิด้วย
เติมกะทิคือมันจะ
น้ำตาลอีกหน่อยไหมแม่
เติมกะทิก็หวานเหมือนกัน ไอเติมน้ำตาลปี๊บเนี่ยมันทำให้หวานนุ่มๆนะลูกนะ
ครับ
ถ้าเราอยากได้
นวลๆใช่ไหมคะหวานนวล
อยากได้หวานแหลมเราก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้
หวานอะไรนะครับ
แหลม
หวานแหลม
หวานแหลม
แล้วเราควรจะแหลมหรือเราควรจะนุ่มคะ
ก็แล้วแต่คนชอบ
โมโหขึ้นมาเห็นไหมถามแค่นี้
อะไร
ใจเย็นอยู่ตรงกลาง
โมโห
สงสารเขาอยู่ตรงกลางนิดนึง
ถามไงเพราะเต้อยู่ตรงกลาง มวยมาเลย
ยัง
ไหว้ครู
กับข้าวยังไม่เสร็จไม่ต้องมายุ่งนะ
ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปด้วย
แล้วเห็ดนี่เราต้องหั่นไหมครับต้องผ่าครึ่ง
ไม่หั่น
ใส่เป็นลูก
มันจะได้เป็นเปาะๆอยู่ในปาก
อันนี้เห็ดเนี่ยเวลามาเนี่ยย่าล้างแล้ว
ครับ
แม่คะแม่ชิมไหมคะ
อันนี้เขาจะมีเค็มมีเปรี้ยวมีหวานตามนิดหน่อยนะลูกแกงคั่วรสแกงคั่ว
หวานละ
นี่แหละ
เราจะใส่อันนี้นะลูกนะเห็ดที่ย่าต้มมาเรียบร้อยแล้ว
เห็ดเผาะ
อ๋อนี่คือต้มมาแล้วอะครับ
ต้มแล้วต้มใส่น้ำใบยะนางหน่อย
ใบยะนาง
อ๋อต้องใส่ด้วยเหรอคะแม่
ใส่
อันนี้ก็ต้องรอมันเดือดแล้วก็
ใส่ชะอม
ใส่ชะอมสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็เสร็จเลย
ไม่ยากเลย
เดือดแล้วเราก็ใส่ชะอม
นะลูก
ค่ะ
ใส่ไปก็ต้องคนนะครับ
ใช่ใช่คนหน่อย
ดูอ่อนดีจังชะอม
ชอบกินไหม
ชอบครับ
เคี้ยวง่ายกินครับ
อะไรก็พี่ได้ครับอ่อนๆเนี่ยครับได้หมด
ไอ้นั่นเขาไปกินกันน้ำพริกกะปิ
กับแกงส้มด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำ
พี่กั๊กก็ดู
แหมแฟนคลับแล้ววิบวิวดีนะ พอไหมลูกมันหดนะ
มันหดครับ สุกแล้ว
อ้าว
เสร็จละแค่นี้เลย
แค่นี้
แล้วก็เสร็จเลย
ชมไว้
ใจเย็น
ๆยังไม่ได้นอนเลยไหม
ก็เลิกงานก็เที่ยวจนสว่างแล้วก็มาต่ออีกงานก็ไก่ขันอย่างนี้แหละ
อุตส่าห์ไม่บอกใครคุณยาย
นั่นน่ะ แล้วลูกก็ยกไปเลย
วางเป็นรูปดาวเลย
ได้
วางได้เลย นะดูดีมากอ่ะ
คุณย่าไม่ทานเหรอครับ
ไม่ครับคุณย่าไม่มีหน้าที่ครับ
ทำอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ว้าว
หน้าตาดีเท่านั้นถึงจะได้เสียงนี้เป็นไงครับ
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ
อะไรครับ
เสียงช้างกับเสียงว่าว
ขอบคุณครับเต้
อร่อยอร่อยครับอร่อย
โอเค
เห็ดเนี่ย
ขอถุงด้วยนะครับทีมงานครับขอถุงด้วยเดี๋ยวตักกลับบ้าน
ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้
เขาไม่ใช้ถุงหรอกจ้ะเขาใช้กล่องพลาสติกอย่างดีจ้ะ
แสดงว่าผมบ้านนอก
ใช่
อิ่มอร่อยไปกับเมนูเด็ดๆที่ปรุงโดยคนพิเศษอย่างเต้เดอะสตาร์ไปแล้วช่วงหน้ามาตรวจดวงชะตาของหนุ่มกั้งกันบ้างขอบอกว่ามีสิ่งพิเศษบางอย่างที่เป็น big surprise ไม่ดูไม่ได้นะ
ใในการทำงานบางครั้งแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้นจากคนใกล้ตัวเรา ดังเช่นคุณตังที่ได้เรียนรู้จากคุณแม่
สวัสดีครับ ผมตังครับ คุณแม่ผมเป็นคนตอกบ้านจีนนะครับ เมืองตาก คุณแม่เกิดที่นั่น หลังจากนั้นคุณแม่ย้ายมาอยู่กรุงเทพนะฮะ สมัยตั้งแต่ก่อนผมเกิดครับ ตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับ คุณแม่ก็จะเล่าเรื่องราวที่ตอกบ้านจีนนะฮะ ถึงวิถีชีวิตที่เขาอยู่กัน จนผมโตขึ้นเรียนจบนะฮะ ก็มีโอกาสได้ทำโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูชุมชนตอกบ้านจีนนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนที่มีประวัติศาสตร์กว่า100 ปีนะฮะ ซึ่งคุณแม่ก็ดีใจครับ ผมมีความสุขที่ได้ร่วมทำโครงการนี้นะครับ แล้วก็คุณแม่ก็มีความสุขที่เราได้มีโอกาสตอบแทนชุมชนที่ท่านรักครับ
ครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ สารรักจาก AIS